สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครอง วันนี้มาพบกับคุณครูเขียวอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนนะคะ เราไปฟังเพลงสนุกๆกันก่อนนะคะ สวัสดีคุณครูที่รัก หนูจะตั้งใจอ่านเขียน ยามเช้าหนูมาโรงเรียน ยามเช้าหนูมาโรงเรียน หนูจะพากเพียรขยันเรียนเอ่ย แบบฝึกหัดชุดที่ 30 การเปรียบเทียบจำนวน คำสั่งให้วงกลมล้อมรอบข้อที่มีจำนวนภาพมากกว่าอีกภาพหนึ่ง ข้อที่ 1 กอไก่ แครอทนะคะ นับค่ะ หนึ่ง สอง ใส่เลข 2 เลยนะคะ ขอไข่ นับค่ะ สมุด หนึ่ง สอง สาม ขอไข่ได้นับได้สาม ใส่เลข 3 ค่ะ เรามาเปรียบเทียบสองข้อนี้นะคะ กอไก่กับขอไข่ เอาเด็กๆดูแล้วข้อไหนมากกว่าเพื่อนคะ ขอไข่ค่ะ สมุดสามเล่มค่ะ วงเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ภาพมังคุด กอไก่ ภาพมังคุดนะคะ มีหนึ่งผลก็เขียนเลข 1 ลงไป ขอไข่ มียางลบ หนึ่ง สอง ยางลบสองชิ้นนะคะ ก็เขียนเลข 2 ลงไป เปรียบเทียบระหว่างกอไก่มังคุดกับขอไข่ยางลบนะคะ อ้าว เด็กๆดูแล้วอะไรมากกว่าเอ่ย ยางลบค่ะ ถูกต้องนะคะ เด็กๆก็วงขอไข่เลยนะคะ ข้อที่ 3 กอไก่ นับเลยนะคะ รูปสตรอเบอรี่นะคะ หนึ่ง สอง เด็กๆนับได้สองก็ใส่เลข 2 ลงไปเลยนะคะ ก็ขอไข่ แมงเต่าทองนะคะ รูปแมงเต่าทองนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับได้ห้าตัว เด็กๆก็เขียนเลข 5 ลงไปเลยนะคะ แล้วเรามาเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างแมงเต่าทองกับรูปสตรอเบอรี่นะคะ อ้าว รู้แล้วนะคะ แมงเต่าทองมากกว่ารูปสตรอเบอรี่นะคะ ก็วงขอไข่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ภาพใบไม้นะคะ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้หกนะคะ ก็เขียนเลข 6 ลงไปเลยค่ะ ข้อขอไข่ดอกไม้นะคะนับค่ะ1 2 3ดอกไม้นับได้3ดอกก็เขียนเลข3นะคะ แล้วเรามาเปรียบเทียบกันนะคะระหว่าง ดอกใบไม้กับดอกไม้นะคะ อ้าวเด็กๆดูแล้วนะคะรู้แล้วนะคะว่า ใบไม้มากกว่าค่ะก็วงกอไก่ไปเลยนะคะ ต่อไปข้อที่5ข้อ6ข้อ7ข้อ8ข้อ9ข้อ10เด็กๆก็ทำ เหมือนตัวอย่างที่คุณครูสอนนะคะ แบบฝึกหัดชุดที่31การบวกจำนวนที่มีผลลัพธ์ไม่เกิน20คำสั่งให้เขียนคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ข้อที่1 8บวก4เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะวิธีการคิด คือเอา8เก็บไว้ในใจ แล้วเอา4ขึ้นมาบวกนะคะนับต่อเลยค่ะ8แล้ว9 10 11 12เด็กๆก็เขียนคำตอบลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ12คือเลข1กับเลข2นะคะ ต่อไปข้อที่2 2บวก8เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีการคิดก็เหมือนเดิมนะคะเอา2เก็บไว้ในใจ แล้วเอาขึ้นมาอีก8 2แล้ว3 4 5 6 7 8 9 10ได้คำตอบ10นะคะเขียน1กับ0ลงไปค่ะ ต่อไปข้อที่3 10บวกกับ7 10เก็บไว้ในใจ เอาขึ้นมาอีก7 10แล้ว11 12 13 14 15 16 17เราก็เขียนเลข17ลงในช่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ต่อไปข้อที่4 2บวก5เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม2เก็บไว้ในใจ ขึ้นมาอีก5 2แล้ว3 4 5 6 7ได้เท่ากับ7เด็กๆก็เขียนเลข7ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปข้อ5ข้อ6ข้อ7ข้อ8ข้อ9ข้อ10เด็กๆไปฝึกทำเองเหมือนที่คุณครูสอนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเขียวขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ